Let it rain. Mm, let me talk to her. Come on. Shawty got the
เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ เก้า กรกฎาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบางทีขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ขาประจำแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะอ่ะแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆสมาชิกครอบครัวบ่าวทีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ อ่าสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเนาะอ๋อก็ลุ้น <laughs> เหมือนเดิมครับลุ้นกันอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่าก็มาแตกเจาะนะครับเนาะอ่านอย วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสำหรับช่วงนี้รู้สึกว่านอย วี ไอ พี จะเข้านะครับเนาะอ่าสลับนอยปกติกับนอยพิเศษก็หลุดไปสลับนอยเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะอ่าก่อนอื่นบางทีขอเรียนกับพี่ๆน้องๆนะครับเนาะอ่าผู้ที่ยังอ่าเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะอ่าสลับฮานอยที่บ่าวทีวางนี้นะครับเนาะให้จับสามนอยนะครับเนาะทั้งนอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเนาะใบเดียวแต่ให้อ่าตามถึงสามนอยเลยนะครับเนาะถ้าเกิดพี่น้องชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะฝากพี่ๆน้องไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆน้องจะจับนะครับเนาะจะไปถึงสี่นอยแต่ก็แล้วแต่นะครับเนาะเพราะว่าบางทีเขาย้ำกับพี่น้องอยู่เสมอนะครับเนาะนี่เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรนะครับแนวทางอาจจะมีเข้าไม่หลุดนะครับเนาะพี่ๆน้องๆก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจทุกๆครั้งนะครับผมเนาะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเนาะหรือไม่บางครั้งก็อาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับเนาะอ่ะก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ ทุกๆแนวทางนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมเนาะถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็บางทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะว่านี่ทำตามสูตรนะครับเนาะเป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับเนาะพี่ๆน้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อสู้กันต่อนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย ประจำวันที่เก้านะครับเนาะกรกฎาคมหกห้านะครับเนาะมาลุ้นมาตามกันว่าจะเจาะสองตัวสามตัวปังหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันก่อนนะครับเนาะสำหรับชุดสองตัวเด่นนะครับ หก สี่นะครับเนาะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆชอบก็นำอ่ะ แนวทางไปวิ่งไปรูดกันเราดูสำหรับชุดเด่นสองตัวนะหก สี่นะครับเนาะอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับชุดจับคู่ เด่นสองอ่ะตัวนะครับมีทั้งหมด หกชุดนะครับมี หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้านะครับเนาะอ่ะเบาทีเน้นๆให้นะครับเนาะ หก เจ็ดกับสี่ ศูนย์นะครับเนาะอ่ะเกิดพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วย อ่าชุดสามตัวเด่นซึ่งเป็นชุดสุดท้ายนะครับเนาะมีทั้งหมด สามชุดนะครับมี เจ็ดสี่หก หกสี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดหกแปดนะครับเนาะสำหรับชุดสามตัวเด่นพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ เก้า กรกฎาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะจังใดจังใดก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะวันนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับผมเนาะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบางทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีนะครับผมเนาะบ่าวทีก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาบ่าวทีอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดทุกๆแนวทางจากบ่าวทีนะครับว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่าวทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้มาลุ้นปังกันนะครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนนะครับเนาะเฮงเฮงรวยรวยปังปังดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ